อ่ะ เริ่ม ได้ไวเดอร์ไรเดนต่อ โอเค ได้ไวเดอร์ไรเดนต่อ โอเค
私のことが好きだって言ってくれた
หลังจากหลุด ได้กดไปบ้างไหม ไม่ได้กดเลยอ่ะ ก็คือดองเลยอ่ะ ดองยาวเลย อ่ะ มาสุ่มก็ได้ค่ะ สุ่มเลยนะ อเวนที่รักนะคะ มาแล้ว มาแล้ว เอาเลยนะ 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 ไป กลัวไม่ได้อ่ะ กลัวไม่ได้อ่ะ ใจชื้นอ่ะ กลัวไม่ได้มากเลยอ่ะ เฮ้ยอีกสองรอบแล้ว อีกสองรอบแล้วว่ะกลัว กลัวมากเลยอ่ะ ผมหลุดตอนแปดสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบหกอ๋อ พี่กลัวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ไปอะค่ะ ใจไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่หลุดแน่นอน เพราะหลุดเวฟไปแล้ว ไป ไป เฮ้ย อ้าย สักที ได้แล้วค่ะ ได้ใส่ชุดคาเมเลียอ่ะจบแล้ว ชุดคาเมเลียสวย พี่แต่งเป็นชายหนุ่ม นี่ไง ได้แล้วจ้ะ ไลโคน ไลโคนใส่ของ เอ็ม ซี ได้ไหม ยืมของ เอ็ม ซี ใส่ก่อนได้ไหม เครียดแบบ เครียดแบบปั้นตัวคือ โอ้ ไม่ได้อยู่ นี่อะไรเนี่ย อนุรักษ์ อ๋อ อนุรักษ์ อ่ะ เปลี่ยน อ๋อ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ